สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทย ก็อยู่ที่บ้านหนองพลับนะครับ ก็มา มีโอกาสมาเยี่ยมป๋าชุบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อยากมาดูประดู่น้องปาล์มอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงที่ ไม่ได้แข่งขันช่วงหยุดโควิดเนี่ยประดู่น้องปาล์มมีการเปลี่ยนแปลงไป มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ที่นั่งข้างๆผมก็มีป๋าชุบนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของประดู่น้องปาล์มนะครับสวัสดีครับป๋าชุบครับสวัสดีครับ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังผมก็จะเป็นน้องปาล์มนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของประดู่น้องปาล์มนะครับ ที่ได้ขายให้ป๋าชุบนะครับ ก็คือ น้องปาล์มนะครับคนนี้นะครับสวัสดีครับน้องปาล์มครับสวัสดีครับ นะครับต้อง ก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณป๋าชุบนะครับ ที่ให้โอกาสทางช่อง ตลอดเที่ยวทั่วไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวก่อนเนี่ย เข้ามาถ่ายทำหลายเดือนแล้วล่ะจนเกือบปีแล้วมั้งเนาะเกือบปีแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้มานั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าการเล่นวัวลานของป๋าชุบคืออยากจะทราบประวัติการเล่นวัวลานของป๋าชุบซึ่งว่าท่านก็น่าจะเล่นมานานแล้ว นะครับ แล้วก็ ว่าดูน้องปาล์มมีได้มายังไงนะครับ แล้วก็การแข่งขันตั้งแต่มาอยู่กับป๋าชุบนี่ แข่งไปกี่สนามแล้วนะครับ ผลการแข่งขันเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้นก็ที่ได้ถามไปคือแค่นัดสุดท้ายเนาะที่ได้ถามคือนัดสุดท้ายที่แข่งกับทางหงทองนะครับ
เออ
ซึ่งตอนนั้นแข่งที่ เขาเรียกอะไรนะไอ้
ที่ฟาน
บอลไก่ฟานนะเนาะบอลไก่ฟานนะครับ
บนกายฟาน
ในเบื้องต้นนะครับก็ อยากจะสอบถามป๋าชุบเรื่องการเล่นโบราณของป๋าชุบเนี่ยเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่อายุตอนไหน อายุประมาณกี่ปี
ตก20 ปีแล้วเหรอ
อายุ20
อยู่ประมาณนั้นแหละ อยู่ประมาณ
20 ปีก็ประมาณเกือบ30 กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ
เออ
สมัยนั้นก็เล่นก็น่าจะเป็นวัว
บัวรางวัล
รางวัลใช่ไหม
เออ
วัวรางวัลที่มีการจัดทำงานวัดนะเนาะ ตอนนั้นป๋าชุบมีวัวของตัวเองไหมตอนนั้น
มี
มีวัว
วัว
กี่ตัวตอนนั้นที่มีวัวของตัวเอง
มีอยู่7 ตัว
7 ตัว เป็นวัวนอกวัวในนี่เป็นวัว
เป็นวัวนอกวัวใน
ทั้งหมดเลยมี
ทั้งคานเลย
ทั้งคานทั้งคานมีจากถ้ามีเล่นนอกก็เล่นสามารถผูกได้
ผูกได้
อ๋อได้หมดทั้งหมด7 ตัว ตอนโน้นนี่เล่นก็คือ เล่นตามงานวัด
ทำงานวัด
เล่นแล้วได้รางวัลมากกว่า
ได้รางวัล
แล้วเราเคยได้รางวัลไหมวัวป๋าชุบ
ได้
ได้เป็น
ได้ลูกวัวมั่งได้พัดลมมั่งได้
ที่ได้แล้วส่วนใหญ่จะแจกพวกไป
เขาแจกมา
ผู้รางวัลชนะเลิศเนาะ
เออ
ก็ถือว่าเล่นตอนนั้นก็ หลังจากตอนโน้นเล่นนี่ เล่นต่อเนื่องมา
เล่นต่อเนื่องมาเลย
เรื่อยๆเลย
เหนื่อย
ตอนนั้นมันเขาเล่นเอารางวัลนี่ ถึงปีไหนจำได้ไหมปีไหน พอจำได้ไหม
จะจำได้
เออแล้วที่ว่ามาเล่น เป็นที่ไอทาง วัวทางเหนือทาง วัวเหนือมาเล่นกับเรานี่ปีไหนพอจำได้ไหมที่เขามาเริ่มมาแข่งกับทางวัวบ้านเราเรียกวัวใต้เนาะอ่า
เพราะเมืองการเขามาประจำเลย
ตั้งแต่ตอนโน้นเลยใช่ไหม
เออตั้งแต่ตอนโน้นอ่ะแต่ว่าใครรู้จักก็เชิญเขามาใครรู้จักก็เชิญเขามา
โอ้ ผมคิดว่า งั้นไอ้ตอนที่ว่าแข่งเอารางวัลเนี่ยก็มีทางเหนือมาเหมือนกัน
มา
เหรอผมคิดว่ามาตอนหลังๆมาปี 50ไม่ใช่นะ
อืม มา
มาตั้งแต่ตอนโน้นเลย
ตอนโน้น
อ๋อ
ใครรู้จักก็เชิญเขามา
ก็เชิญเข้ามาเนาะ ก็เกิดก็วัวทางป่าจุกก็ได้เล่นทางก็มีได้คู่แข่งทางวัวเหนือก็มีเหมือนกันนะเนาะงั้นนะ
มีมา
อ๋อ อืมอืมอืม หลังจากนั้น ที่ว่าเขาเล่นที่เล่นกันเยอะๆเนี่ยที่ว่าเล่นกันบูมวัวลานบูมที่สุดเนี่ยช่วงปีไหนที่ว่าคนเล่นกันเยอะมีการ เล่นกันเยอะเนี่ยปีไหน
ประมาณ
พอจำได้ไหม
4-5 ปีหลังนี่
อืมก็เล่นกันเขาเล่นกันเยอะเพื่อไงตอนนี้เล่นกันเยอะเล่นเป็นเรื่องเป็นราว
เออ เออ
อืม อืม แล้วตอนนั้นตอนที่ ก่อนที่ป๋าจะได้ประดู่น้องปามาเนี่ย ตอนนั้นป๋ามีวัวตัวไหนที่ว่า
มันก็มี
มีวัวตัวดังๆไหมตัวดังๆไหม
หลายตัว
วัวดังๆอะนะพอ
เออมีหลายตัว
ที่ว่าดังๆอะตัวไหนบ้างชื่ออะไร
มัน ที่เขาไปหลาเขาเรียกไอ้เงี้ไอ้เงี้เขาไอ้เงี้
ไอ้เงี้ย
เออ
ยังอยู่ไหมตอนนี้
ตายหมดเลย
ตายหมดแล้วอ๋อไอ้เงี้ยตัวนี้เป็นวัวนอกวัวใน
ตายหมดเลย อืม บัวนอก
วัวนอกผลงานก็
ได้ทุกบ้าตัว
ไปทุกบาเลย
สื่อ
จับนอกในได้หมด
160,000 สื่อตาปาน160,000
โอ้ เมื่อปีไหนจำได้ไหม
ว่าปีไว้
เมื่อปี
หลายปีแหละมันก้อนตัวนี้
ห้า 53 54ใช่ไหม
อะไรอยู่ไปนู่นแล้ว
ประมาณเนี้ยเนาะอืม นั่นก็ ฝีมือก็จะได้เหมือนกัน
แต่ได้ก็ ขับขานดีๆเหมือนกันนะขับพวกหนองสลาพวกอะไรเนี่ย
เหรอ อ๋อ
แต่ก็แพ้เขานะ
ครับครับ อืม
ขับขานขาเขาดีแหละ
อืม
อายุแล้วก็ชนะหลายคนทำไปโม่บ้านทำทั้งนั้น
ครับครับ
ทำเสียบ้านมาไล่เนี่ย
อืมอืม เสียบานใช่ไหม
แน่
อืม อืมแล้วก็มีตัวไหนอีก
มันมีหลายตัว
ที่ว่าเด่นเด่นหน่อยที่เด่นเด่นหน่อยอะ
มันตั้งเริ่ม มันต้องเริ่มเล่นมาเลย มันมี ตอนที่แอบเพื่อนก็ยังมีไอ้โคม
ที่ขอม
หนวลนะ
ครับครับ
ไม่ว่าวัวพวกเปิดเนี่ยหรือว่ามันต้อง มีตัวเก่งมีต้องมีตัวเด่นอยู่สองตัวสามตัว
อืม
ว่า เราต้องสู้เขาได้นะ
อืม อืม หลังจากนั้นก็พอปี ช่วงที่ว่าไอ้เงี้ยเสียแล้วเรามีตัวใหม่ไหม
ตัวไม้ก็มีนอกมันซื้อนอกมา
แล้วชื่ออะไรตัวใหม่เนี่ย
ซื้อนอกมา ไอ้ฟางใช่ฟาง
ไอ้ฟางอ๋อน้องไอ้เงี้ยนี่นะ
หน่อยเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่นะ ไอ้ฟางใช่ไหมอันนี้ก็คือเราเดียวกันหมดเลย
นอกมัน
น้องมันเลยใช่ไหม
นอกแล้วซื้อ200,000 กว่า
วัวปลานี่จำได้เขาเหล่าชื่อเหล่าเลย
ฮะ
ชื่อเหล่า
แต่เราจำไม่ได้
จำไม่ได้นานกันเนาะตอนนี้เขาอยู่เขาเล่นอยู่ว่าไม่รู้ทุกวันนี้เหล่านั้น
เขายังเล่นอยู่อ่ะ
ยังเล่นอยู่เนาะ แล้วก็มา หลังจากนั้นแล้วประดู่น้องปาล์มนี่ได้มาปีไหน
ปีไหนอ่ะว่า
10 8 7
หาฟ้าพัน
5 5 6
758
5 7 5 8
เออผมว่างั้นนะ น่าจะเป็นปี5758นะเนาะ เออ เดี๋ยวตัวนี้ถามน้องปาล์ม ก็คือชื่อตัวเนี้ยก็คือท่านผู้ชมครับวัวตัวนี้ชื่อประดู่น้องปาล์มเนี่ย ก็คือเป็นวัวของพ่อของน้องปาล์ม น้องคำว่าน้องปาล์มก็คือเอามาจากชื่อของน้องปาล์มที่เป็นลูกของเจ้าของนะเจ้าของชื่ออะไรพ่อเราชื่ออะไรนะ
Yeah.
เกียรติ พ่อ คุณเกียรตินะครับก็คือเป็นเจ้าของประดู่ มือแรกนะครับ อยากถามน้องปาล์มหน่อย เขาเริ่ม วิ่งตั้งแต่อายุกี่ปีน้องไอ้ประดู่น้องปาล์มเนี่ยจำได้ไหม
ตั้งแต่น้อยๆเลย
เริ่มฝึกแต่เล็กๆเลยใช่ไหม
ครับ
เริ่มฝึกเล็กๆไอ้ แล้วตอนฝึกตอนนั้นเนี่ยเป็นวัวเล่นวัวนอกหรือวัวในตรงนั้นที่ฝึกกัน
ใส่ไหนๆมันก็
ในก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนั้นมันมีสายแววมีแววอะไรไหมตอนนั้น
มี
มีอยู่ใช่ไหม
ตั้ง แต่เล็กๆเลย
เริ่มเป็นไงลองเล่าให้ ฟัง
เวลาใส่ไหนเดี๋ยวผมเมื่อช่างมาพูกทีนี้ผมก็รู้
อ๋อ
แล้วก็พูกมาเรื่อยซ้อมเรื่อยใส่เรื่อย
อืม ก็คือมันวิ่งค่อนข้างดีนะ
ครับ
อืม อ๋อแล้วเริ่มสนามที่ว่ามาผูกนอกนี่อยู่ที่เราเลยไหมผูกนอกนะ
ครับ
แล้วเราจำได้ไหม ไปกับวัวเจ้าไหน
ผู้หลานน้องขาม
น้องขาม
เดี๋ยวจะติดต่อ
แล้วเป็นไงสนามแดงเนี่ยหัวนอก
เอโล108โล
108 รอบโอ้ก็ถือว่าเยอะนะป๋าชุบเรา เริ่มสตาร์ท108 รอบก็ถือว่าเยอะ ก็คือแพ้เขาไป
อ่า
นะครับ หลังจากนั้น
แล้วก็มาพูหลัง หลังน้องข้ามก็ชนะรอง
ก็คือมาแก้มือ
อ่า
อ๋อมาแก้มืออีกรอบหนึ่งก็ชนะมากี่รอบตอนนั้นจำได้ไหม
ลอยก็ลองนะ
ร้อยกว่ารอบเหมือนกันโอ้โห แต่ว่าประดูนี่วิ่งหลักร้อยขึ้นมาป๋าเนาะ
หลักร้อย
เออหลักร้อยก็นั่นเลยอะถือว่าเป็นวัวที่วิ่งใช้ได้เลย อื แล้วอยู่กับ พ่อเราเนี่ยน้องปาล์มนี่เขาวิ่งประมาณกี่สนามแล้วกี่สนามก่อนที่จะขายป๋าชุบ
หลายสนามเหมือนกัน
ประมาณสักประมาณจำได้ไหม
ให้มาปลูก
ปลูกบ่อยใช่ไหม
ครับ
เดือน ปีหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งนี่ปลูกกี่ครั้งตอนนั้นนะ
หนสองหน
เดือนละประมาณหนสองหนอะเนาะ
ครับ
อืม มันก็อยู่กับเราก็ปีหนึ่งก็เป็น10 หนกันเนาะ โอ้แล้วผลงานเป็นไงเฉลี่ยชนะมากกว่าแพ้หรือว่ายังไง
ชนะมากว่า
ชนะมากกว่าเนาะอืม ก็คือตอนนั้นก็คือนอกด้วยในด้วยก็แล้วแต่
นอกอย่างเดียวเลย
นอกอย่างเดียวเลยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ครับ
อืม จำได้ไหมตรงที่อยู่กับเรานักมวยตัวไหนดังๆมั่งจำได้ไหม
มันตอนยังน้อยๆอยู่
อ๋อยังเล็กอยู่
ครับ
อ๋อยังเล็กอยู่ แล้วป๋าชุบนี่ มาซื้อตอน858เนาะ
เจอร้านนั่นนะ
58เนาะ
นะ
แล้วตอนนั้น ป๋าชุบไปเห็นที่สนามไหนถึงตัดสินใจซื้อ เห็นประดู่วิ่ง
เด็กๆมันบอกอะ
โดนห้วย ลานโดนห้วย
ไปดูดอนกันห้วยใช่ไหม
มันจะไปดู
อ๋อป๋าไม่ได้ไปดูเลยตอนที่เขาแข่งยัง
เด็ก ไม่ได้ไปดูแต่เด็กพวกนี้มาบอกว่าเก่งเก่งหรือมาซื้อ
อ๋อป๋าไม่ได้ไปดูเลยเคยเห็นเขาแข่งไหมตอนที่อยู่กับ
ไม่ได้ไปดู เคยเห็นต้น
เคยเห็นหนหนึ่ง
โนนวัดเสาขุน
ปัดโตคนตอนนั้นชนะหรือแพ้นะจำได้ไหม
ชนะ
ชนะใช่ไหม
ชนะ
อืมโอ้โหแบบ
มีชอบ
เหรอเห็นลักษณะนั้นไม่ชอบเลยตอนแรก
ชอบ
ทำไมไม่ชอบเพราะอะไรตอนนั้น
เพราะว่ามัน วิ่งไม่ดีอะ
ดูลักษณะการวิ่งไม่ถูกตาเลยไม่เข้าตา
ตามแล้วไอ้ ไปชอบหัวเนื้อหัว
เหรอ
ชอบหัวเนื้อตัว
อืม
วิ่งดี
อืม
ไปตัดสินใจเอา
อืม
ทีนี้มันไปผูกที่ไหนกันไปผูกนู่นแหละผูกไอ้โดนห้วยเลย
เจอห้วย
เออ
กลับมาคุยกันยายเก่ง ไอ้ปลามาซื้อ
ก็เลย
ปลามาซื้อ
ก็เลยแต่ป๋าไม่ได้มาดูเองแต่สั่งให้ลูกให้คนรู้จักให้ลูกน้องมาดู
ก็ เออ ไอ้พวกนี้แหละพวก
พวกเด็กๆกับเพื่อนกันพวกเด็กๆให้พวกเด็กมาดูเรื่อยไอ้มาดูนี่เป็นยังไง
เด็กๆ มาดู เดี๋ยวให้ยายเคียว
อื
มาด้วยบอกผูกอัดมาเนี่ย
ม อืม
บอกไปซื้อมันมึงว่าเก่งกันยาย
อืม <laughs> พูดง่ายไม่เข้าตาเลยไม่อยากจะมาเองก็นะ โอ้แปลกว่าวัวตัวนี้นะ โอ้มันจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยอะไร แล้วหลังจากนั้นหลังจากมาอยู่กับ ป๋าชุบนี่ก็ จำได้ว่าสนามแรกที่เล่นเลย
ทับตั๊กแตน
ทับตั๊กแตน วัววัววัว
ตั๊กแตนของเขาชอบพืช เขาชอบพืช
เขาจะปึ๊ดตอนนั้นแพ้ได้ชนะตอนนั้น
คือชนะ
ชนะใช่ไหมจำได้ไม่กี่รอบ
ถึงร้อยมั้ง ประมาณ70-80เนี่ย
อืม
อายุตัว
ก็คือเรียบร้อยเลย
ผูกไปเลย
เรียบร้อยเลย แล้ว ไฟต์แรกเนี่ยประทับใจไหมสนามแรกเนี่ย
โอ้โอ้ยทับใจนะ
ประทับใจมากเลยรักเลยชอบเลย
<laughs> แต่
<laughs> จากที่ไม่ชอบเลยชอบเลย
ชอบเลยโอ้โห
เหรอ
เก่งจัดเหมือนกันนะ
โอ้ โอ้ไม่
แล้วผมพักได้อาทิตย์เดียวด้วย
เหรอ
ไอ้พวกนี้พูดไม่รอยตั้งแต่อาทิตย์
เหรอ
แต่ว่า
นี่
โอ้ไม่ได้พักเลยเนี่ย
เราซื้อ
โอ
ซื้อ
เพราะ
้
เสร็จแล้วก็ไปผูกเลย
เราซื้อของผูกเนี่ย
โอ้ โอ้อาทิตย์เดียวเราไปวิ่งต่ออีกถือว่าวัวเขากำลังดีเนาะ
ประทีปของโค
อืม
ไปผูก
อืมเขาขอให้ไปปลูกกันเถอะเขาเชิญไปแบบว่างั้นน่ะ
เชิญเยอะเลย
เออ โอ้ชนะเฉยเลยโอ้ตาวิ่งมาไม่ได้พักเหมือนก็ไม่ได้พักอะเนาะเออไม่ได้พักแล้ววิ่งชนะอีก เออ หลังจากสนามแรกประทับใจแล้ว สนามที่สองสนามที่สามนี่เป็นไงบ้าง
ตั้ง ข้างแรกก็นี่ชอบมันตลอดเลยคือว่าวัวนี่ซื้อมาชนะ
มาแล้วก็เจอ
ผลสองผลนี่คือว่าเลิก
ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหม
คือเก่งแหละ
ถือว่าเก่งแล้วใช่ไหม
เพราะว่า เขาเตรียมรับเราอยู่แล้ว
อ๋อเขารู้ว่าวัวดังมาเนี่ยเขาก็เตรียมรับ
เพราะว่าเรา
เขาก็เอาวัวดังๆมาเหมือนกันใช่ไหม
หรือว่าลงว่า คนในดังเนี่ยคือว่าเราได้ไปเขาเขียงเขา
อืม
คือเขาดังก็ดังเขาไป
ครับครับ
เพราะมันไปคุยกับเนี่ยไปจะพูดกันไม่ได้วัว
อืมอืมอืม
กลัวกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
เออ แต่ถ้าขายใครเก่งๆก็ตรงได้ต้องพูด
อืมเออ เออเออแล้วไอ้ดูหลังจากไฟแรกมาเนี่ยมีไฟไหนที่ประทับใจประทับใจสุดๆเลยว่าแบบโอ้โหปลื้ม
ก็บอกชนะครั้งแรกก็ ชอบมันเลย
ชอบเลยชอบเลย อืมแล้วไอ้ที่หลังจากนั้นแล้ววัว
ก็
มีทับกับวัว ดังๆนอก
ที่ไปแพ้มาข้างลาสุดเลย
อ๋อที่ว่าดังๆก็มีไอ้
นั่นแล้วก็
วัวเหนือของไอ้
ที่แรกมันทับมันไปทีไงทีลาจันพ้นเนี่ย
ทับ
ตกเหนือแหละ
เออทับกับวัว
พวกสกิดนะ
เสกิจอ๋อวัวเสกิจ เนอะแต่ตอนนั้นไม่ทับวัวอะไรชื่ออะไร นะที่ทับ ที่สนามอาจารย์บนอ่ะ
ไม่รู้
จำไม่ได้
ไล่ไล่ไล่อะไรไม่รู้
เลออ๋อคือเขาเป็นวัวโนเนมใช่ไหมโนไม่ว่าวัวคัดมาเหมือนกัน
เขาคาดมันนี่
เขาคาดมา
เขาคัดมาเหมือนกันใช่ไหม
คือว่าเกียมมาเจอกันนะ
เขาแต่เขาตอนนั้นเขารู้แล้วประดูว่าดัง
คือว่าเกียมมาเจอกันนะ
อ๋อคุณแม่เขาก็รู้ว่าประดูที่ดังแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ อืม อืมอืมอืมแล้ว
เดี๋ยวไปทับพวกไตที่ว่าเสาขนอย่างเงี้ยโกนทับกิน
เหรอ อืม แล้วชนะไหมที่ทับประโยคนี้ชนะอืม แล้วก็ว่า อยู่กับป๋าชุบที่ประมาณกี่สนามก่อนที่จะมาเจอไฟสุดท้ายเนี่ย มันกี่สนาม3 ปี 4 ปีเนี่ยเนาะอยู่กับป๋าชุบเนาะ
สี่ครั้งไงน่ะ
อยู่
ผูกอ่ะ
3-4 ปีปลูกก็ปีละครั้งอะเนาะ
เออผูก แล้วเพิ่มปีละสองครั้งเลย
ก็พูดง่ายมันหาคู่ต่อสู้ยากเนาะปาล์มเนาะ หาคู่ต่อสู้ยาก ก็คือทางวัวทางเราก็ไม่คือเราไม่ผูกกันเองอยู่แล้วนะก็รอทางวัวเหนืออย่างเดียวที่จะมาแข่งนะ
เออ เออ
ก่อนที่จะมาเจอไอ้หงทองของวัวเหนือเนาะป้า สนามบอลไก่ที่ปาน พักมานานไหมก่อนที่จะมาเจอ ไอ้หงทองนี่หมายถึงไม่ได้แข่งมานะ มวยพักมานานไหม ทำได้ไหมพักมานี่วิ่งเป็นปีไหมนะถึงปีไหม
ก้นถักผูกทอง ถักไข่ผูกตรงไหนถูกฮะ ผูกบางแก้วไหน
ผูกที่ลานบางแก้ว
เออ
ห่างกันนานห่างกัน
โอ้ไปแพร่บางผ้าแพร่บางแก้วเหมือนกัน
นานไหม
มันแพร่
เนอะ วัวใคร
ว่า วีโกน
อ๋อแถวนี้อะเนาะ
สจเจี๊ยบ
สจเจี๊ยบ
เมืองการ
อ๋อเมืองการอ๋อสจเจี๊ยบ
เออ
อ๋อก็แปะตรงนู้น อ๋อแล้วเราพักมานานไหม
จะบอกไปพักหลังเขาไปไม่ใช่ปะ
เออผูกหลาเขาผ้า
อ๋อไปลากับป้าอีก
เออ
แล้วตอนนั้นชนะไหมตอนนั้น
ชนะ
ตอนนั้นก็วัวเหนือเหมือนกัน
วนเนื้อทับผูกเจี๊ยบวนสจเจี๊ยบ
อ๋อ อ๋อก็คือ ตั้งแต่ดังมาคือเจอแต่เหนือเท่านั้นเลยแถวแถวเราไม่มีอะเนาะอืมก็คือไม่เล่นกันเองแล้ว
เจอเลย
อ๋อ ชนะที่ขอพระ ที่ขอพระสนามขอพระเนาะ
เออ
หลังจากนั้นก็มา บอลไกล
คนไกล
บอลไกลนี่ เคยเห็น
พักประมาณเดือน
สักประมาณเดือน
เอ๊ะ 10 วันมั้ง
สักพัก10 วัน
เออประมาณ10 วันเพราะว่าไปร้านนู่นมา ไปร้านเขาผ้ามาแล้วก็ไอ้แจ็คมันบอกว่า ผูกได้เป้า อยู่บนไกลนะ
ครับ
ของไกล
10 วันเลยบอกคือ
ประมาณ 10 วัน
ที่คุยกันนี่คือคุยกันที่สนามของพระเลยใช่ไหมวันนั้นน่ะ
เขาบอกว่าก่อนน่ะนี่ที่นี่
บอกไว้ก่อนแล้ว
เราหลัดไปปลูกนู่นก่อน
อ๋อบอกก่อนหน้าที่ขอพระอีก
เออ
อ๋อ
นี่เขาบอกว่าครึ่งปีแล้ว
แล้วตอนนั้นที่ว่าไปผูกที่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันที่บ่อนไก่เนี่ยก็บอกว่าวัวตัวไหนที่จะมาเจอเรา
เขาบอกหมด
บอกหมดแล้วบอกชื่อหมดแล้ว
บอกหมดบอกหมดแหละ
อืมแล้ว
โอ้ยังไอ้นี่เรารู้ไอ้ที่วันนี้เรารู้แต่ว่าไอ้ที่ หนูแล้วเรารู้ที่ ไอ้ที่เมืองกาญนะ
อ๋อครับครับครับ
รู้แต่ว่าที่นี่เรารู้แต่ว่าเป็นฐานของเศรษฐกิจ
อืมแต่ไม่รู้ว่าถูกวัวตัวไหน
เออเรารู้
อ๋อคิดว่ารู้ก่อนแล้ว
เออไม่รู้
รู้แต่ว่าจะต้องเจอกับของวัวก็เสียจิตแน่ๆ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นวัวตัวไหน
เขาแพ้เราไปทิ้งแหละเขาต้อง แก่
คืออยากจะแก้มือ
เขาก็ต้องแก่
อ๋อเอ้ย อ๋อแพ้ตัวอื่นใช่ไหมไม่ใช่แพ้ตัวนี้นะอ๋อแพ้ตัวอื่นทีมเขาอะพูดง่ายเอางี้ดีกว่า
ต้องอื่น ทีมเขาทีมเขา
คือ
เขา
ก็แพ้ทีมเราอะพูดง่าย
เขาก็เปลี่ยนตัวมา
ก็หาตัวมาที่จะเล่นกับเรา
เออ เออ
อืมเออ เคยเห็นหงทองวิ่งไหม
เห็นเห็น
เคยเห็นเคยเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
เห็น เห็นแล้วเห็น
เคยเห็นแล้วตอนนั้นเขาวิ่งเป็นไงตาเห็นแล้วเป็นไงตอนนั้น
เขาวิ่งดี
วิ่งดี
เออ
อ๋อ แล้วคิดว่าคิดในใจว่า จะสู้ได้ไหม
ก็คิดว่าสู้ได้หมดนะเพราะว่า
คิดในใจ
คิดว่าสู้ได้หมดแหละ
อืมคือเรามั่นใจวัวเราเต็มที่
มันเรามั่นใจแล้ว
มั่นใจ <laughs> กำลังฮึกเหิมเนี่ย <laughs> กำลังดังเนี่ย
มั่นใจ เออกำลั ง เออกำลัง
กำลังหนุ่มแน่นเนี่ยนะตอนนั้นนะ
เออกำลัง
เออ8 ขวบ9 ขวบมั้งนะตอนนั้นเนาะ
เราคิดว่าเราสู้ได้หมด
อืม อืมพูดง่ายมันมีพลังอ่ะพูดง่ายมีกำลังใจอะเนาะเราก็เห็นมันวิ่งแล้วกำลังใจ
เออ
แล้วก็มั่นใจว่ามันต้องชนะแน่ๆ อืม แล้วรู้ประวัติของหงทองไหมว่าเป็นวิ่งยังไงเขาวิ่งเป็นยังไงชนะมาก็ไหนพอรู้ไหม
เขาก็
พอรู้ไหม
เขาก็เก่งอ่ะ
อืม ก็คือประวัติก็พอจะรู้บ้างว่าเขาฝีมือพอสมควร
รู้รู้ เออ
แล้ว
เขาก็ฟูงนอกก็ชนะ มาเยอะ
เนอะ อืม เออแล้ว10 วันนี่เราเตรียมการยังไง10 วันเนี่ย
ก็กล้า
น้องปา
เรา
ตอนนี้
ทำบ้าน
เอ๊ะ ก็บำรุงปกติเหมือนทุกวันใช่ไหมไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีอะไรที่นอกเหนือว่าจะต้อง อะไรอย่างเงี้ยไม่มี อ๋อก็คือซ้อมซ้อมทุกวัน อืม เราซ้อมตอนที่เราซ้อมเนี่ย มันเราให้ซ้อมประมาณวิ่งประมาณกี่รอบครับ เราต้องเผื่อแรงไว้อะไรอย่างเงี้ย
เรา ได้นำนะ
ใส่ใส่จนเลิก
เราไม่ได้นำนะ
เนอะ
ได้จนสอบจนเลิกจนเบื่อแหละ
เนอะ ผมคิดว่าเอ้ยเอ้ยวันนี้50 รอบพอ
ได้ได้
มีครับ
เอาจนเลิกเลยเราคิดว่า
เลิกเลย
เนอะ แล้วนี่กำลังวัวมันตกไหมเนี่ย
นะครับ
ไม่ตกใช่ไหมมันยิ่งพึกใช่ไหม อ๋อกำลังมันยิ่งดีนะป๋าชุบนะ
กำลัง
อืม แล้วก็ก่อนที่จะไปแข่งหยุดกี่วันก่อนที่จะไปแข่งเนี่ยมีหยุดไหมหยุดพักไหม
อาทิตย์นึงมั้ง
อยู่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อาทิตย์2 อาทิตย์
ที่2 อาทิตย์อืม ก็หมายเรา ก็ก่อนที่จะไปแข่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หยุดไม่วิ่งไปเลยก็ให้เลี้ยงดูธรรมดา ตอนนั้นที่ไปวิ่งที่บ่อนไก่เนี่ย แพ้ เราฝูงนอกใช่ไหมตอนนั้นฝูงนอกเราแพ้กี่รอบตอนนั้นจำได้
299 รอบ
299น่าจะมากสุดหรือเปล่าอาจุ
นะมากสุด
มากสุดใช่ไหม
มากสุด
จำนวนรอบมากสุดที่แข่งมา
มากสุดมากสุดหมดว่า
เนาะ มากสุด299โอ้ กี่ชั่วโมงเนาะวิ่งกี่ชั่วโมงเนี่ย ป๋าชุบกี่ชั่วโมงจำได้ไหม
เดี๋ยวได้จำ ก็ขอให้รุ่นมันอย่างเดียวนะ เวลาได้จับกันละ
ผมว่าน่าจะเป็นชั่วโมงนะผมว่า
3 ชั่วโมง
ผมว่าน่าอัพเป็นชั่วโมงอะ3 ชั่วโมงโอ้ แต่วัวเขาก็อึดพอสมควรนะ 3 คนวิ่งได้เนาะ
วัวก็อึดวัวก็อึด
เพราะว่าเขาเตรียมตัวมาดีนะผมว่า
เขาเต็มตัวนี่
ดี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 มากแต่พวกนี้มัน วิ่งจำนวนรอบไปเยอะเงี้ยอยู่ที่ว่าวัวใครอึดไม่อึดอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะ
เออ
อึดไม่อึดอย่างเดียวเลย กำลังดีไม่ดี ก็นี่ก็เป็น ประวัติของป๋าชุบแล้วก็ ประวัติการแข่งขันของประดู่น้องปาล์มนะครับซึ่ง ก็ มีโอกาสได้มานั่งคุยเป็นจริงจังก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณป๋าชุบนะครับที่ให้โอกาสทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยครับ มาทำการถ่ายทำประดู่น้องปาล์มอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับป๋าชุบครับก็ขอบคุณน้องปาล์มครับคือประดู่น้องปาล์มนะครับช่วงที่ ช่วงโควิดนี่2 ปีเนาะ2 ปีไม่ได้วิ่ง2 ปีเนาะ น่าจะ2 ปีนะป๋าชุบเนาะ
2 ปี
เนาะ นะครับตอนนั้นที่ผมมานะครับตอนนั้นที่มาตอนถ่ายเทปแรกนะครับ ตัวเขารู้สึกจะเล็กกว่านี้นะครับตอนนี้รู้สึกเขาเป็นหนุ่มเลยตอนนี้เป็นหนุ่ม เดี๋ยวให้ผู้ชมชมนะครับรู้สึกตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ยประดู่น้องปาล์มนะครับ ช่วงที่โควิด ไม่ได้แข่งอะไรเลยนะครับกินแล้วก็นอน2 อย่าง
สองอย่าง
กินแล้วก็นอน2 อย่างคนที่จับก็คือน้องปาล์มนะครับเป็น เจ้าของเก่าของประดูนะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือป๋าชุบนะครับตัวนี้ นี่คือป๋าชุบเป็นเจ้าของใหม่นะครับซึ่งก็ให้พ่อของ น้องปาล์มนะครับน้องปาล์มช่วยดูแล ที่คอกเดิม นะครับ